ธรรมะสวัสดีท่านผู้ฟังกัลยาณมิตรทุกท่าน วันนี้มานีชาแนลขอนำเสนอธรรมะในหัวข้อทศชาติชาดก เรื่องเล่าพระเจ้าสิบชาติ ชาติที่ 6 พระภูริทัตผู้ทรงบำเพ็ญศีลบารมี เรื่องเล่าของพระภูริทัตมีอยู่ว่า พระภูริทัตเป็นโอรสองค์ที่สองในสี่พระองค์ของท้าวทัตตรสกับพระนางสมุทชา พระภูริทัตโพธิสัตว์นั้น ทรงมีพระปรีชาสามารถมาก เคยเสด็จไปพิภพดาวดึงส์กับพระบิดา ทรงเข้าสู่ที่ประชุมของชาวสวรรค์ชั้นไตรทศ ทรงสามารถตอบปัญหาที่ใครๆตอบไม่ได้ จนท้าวสักกะเทวราชทรงยกย่องชื่นชม และทรงบูชาพระโพธิสัตว์ด้วยดอกไม้และของหอมอันเป็นทิพย์ แล้วตรัสว่า พ่อทัตตะ เจ้าเป็นผู้ประกอบด้วยปัญญาอันไพบูลย์ ประดุจดั่งแผ่นดิน ตั้งแต่นี้ไป เจ้าจงชื่อว่าภูริทัตเถิด พระภูริทัตทรงปรารถนาเทพสมบัติในพิภพดาวดึงส์ จึงทูลลาพระบิดาและพระมารดา เสด็จไปรักษาศีลอุโบสถเป็นประจำในนาคพิภพนั้น ต่อมาได้เสด็จไปรักษาศีลอุโบสถบนจอมปลวกใกล้ต้นไทรใหญ่ต้นหนึ่ง ณ ริมฝั่งแม่น้ำยมุนาในมนุษย์โลก โดยมีนาคกัญญา10 นาง มาขับกล่อม แล้วบูชาด้วยของหอมและดอกไม้ทุกเช้า ทรงอธิษฐานศีลอุโบสถ อันประกอบไปด้วยองค์สี่ คือ ผู้ใดปรารถนา หนัง เอ็น กระดูก หรือเลือด ผู้นั้นจงมานำเอาไป ในการนั้น มีพราหมณ์ผู้มีอาชีพเป็นนายพรานคนหนึ่ง ได้เข้าป่าหาเนื้อพร้อมกับบุตรชาย ชื่อโสมทัต พากันเดินมาทางจอมปลวกที่พระโพธิสัตว์นอนอยู่ เห็นรอยเท้าเนื้อลงไปดื่มน้ำ จึงแอบอยู่แถวนั้น ตกตอนเย็นเนื้อตัวหนึ่งมาเพื่อดื่มน้ำ พราหมณ์จึงยิงเนื้อนั้นด้วยธนู ครั้นมืดค่ำจึงพากันขึ้นไปนอนบนต้นไทรนั้น เวลาใกล้รุ่ง พราหมณ์ตื่นขึ้นได้เห็นนางนาคกัญญาพากันขับร้องประโคมดนตรี แวดล้อมชายหนุ่มรูปงามผู้หนึ่ง ซึ่งนั่งอยู่บนจอมปลวก มีความสงสัยจะใคร่รู้ จึงลงจากต้นไม้เข้าไปไต่ถาม พระโพธิสัตว์ทรงตอบว่า พระองค์คือนาคผู้มีฤทธิ์มาจากนาคพิภพ พระบิดาพระนามว่าท้าวทัตตรส พระมารดาพระนามว่าพระนางสมุททชา เป็นน้องของสุทัศนะ คนทั้งหลายเรียกพระองค์ว่าภูริทัต พระโพธิสัตว์เกรงว่าพราหมณ์ผู้นั้นจะทำลายการรักษาอุโบสถศีลของพระองค์ จึงทรงพาพราหมณ์และบุตรไปเสวยสุขสมบัติในนาคพิภพ ทรงมอบนางนาคกัญญาให้คอยปรนนิบัติรับใช้คนละ400นาง พราหมณ์นั้นอยู่ในนาคพิภพเป็นเวลา1 ปี ก็มีความเบื่อหน่าย จึงลาพระโพธิสัตว์พาบุตรกลับบ้าน ซึ่งพระโพธิสัตว์ก็ทรงให้นาคมานพไปส่งยังโลกมนุษย์ พราหมณ์นั้นเป็นคนไม่รู้จักบุญคุณคน ในกาลต่อมา จึงพาพราหมณ์อาลัมพายผู้เป็นหมองู มาจับพระโพธิสัตว์เพื่อแลกกับแก้วมณี แต่ในที่สุดแก้วมณีนั้นก็หลุดมือหล่นหายไปสู่นาคพิภพตามเดิม พราหมณ์นั้นนอกจากไม่ได้แก้วมณีแล้ว ยังชื่อว่าประทุษร้ายมิตร เพราะเนรคุณต่อโพธิสัตว์อีกด้วย แม้แต่โสมทัตบุตรชาย ก็ตีจากไปไม่คบหาด้วย พราหมณ์อาลัมพายนั้นได้จับพระภูริทัตโพธิสัตว์ไปบังคับให้แสดงอิทธิฤทธิ์ให้คนดูแลกกับเงิน พระโพธิสัตว์เป็นผู้รักษาอุโบสถศีล ย่อมไม่ทรงเบียดเบียนทำร้ายใคร พราหมณ์สั่งให้ทำอะไรก็ต้องทำ เสวยทุกข์เป็นอันมาก ฝ่ายพระนางสมุททชา ผู้เป็นพระมารดาของพระภูริทัตโพธิสัตว์ ได้ทรงพระสุบินว่า มีคนดุร้ายมาตัดพระพาหาข้างขวาไป ตั้งแต่นั้นมาก็โศกเศร้าเสียพระทัย คิดถึงพระโพธิสัตว์ที่หายไป เมื่อพระโอรสทั้งสามมาเฝ้า ทราบเรื่องจึงรับอาสาออกติดตาม พระสุทัศนะได้ปลอมพระองค์เป็นดาบส โดยมีนางอัจจิมุชี พระน้องนางต่างพระมารดา แปลงเป็นเขียดน้อยนอนในชฎา ได้เสด็จไปทรงตรวจดูสถานที่ ซึ่งพระโพธิสัตว์ทรงรักษาอุโบสถศีล ก็ทรงทราบว่า พระภูริทัตโพธิสัตว์ถูกมนุษย์จับไป จึงทรงติดตามไปจนถึงเมืองพาราณสี เมื่อทอดพระเนตรเห็นพราหมณ์อาลัมพาย หมองูผู้ซึ่งกำลังเปิดรายการนาคราชแสดงฤทธิ์อยู่ท่ามกลางฝูงชน จึงเสด็จเข้าไปดูด้วยผู้หนึ่ง ภูริทัตนาคราช เลื้อยออกมาจากที่คุมขัง แลดูโดยรอบ เมื่อเห็นสุทัศนดาบส ผู้พี่ชายก็ดีใจ จึงรีบเลื้อยเข้าไปหา พอไปถึงก็ฟุบหน้าร้องไห้บนหลังเท้าดาบส เมื่อสางโศกบ้างแล้ว ภูริทัตนาคราชจึงเลื้อยกลับไปในที่อยู่ พราหมณ์อาลัมพายเข้าใจว่า นาคของตนกัดดาบสก็ตกใจ รีบเดินเข้าไปปลอบว่า ท่านดาบส นาคของเรากัดเท้าของท่านกระมัง เอาเถอะ ท่านไม่ต้องกลัวหรอก เราจะเยียวยารักษาให้ท่านเอง สุทัศนดาบส จึงบอกพราหมณ์ว่า นาคตัวนี้ทำอะไรตนไม่ได้แน่ เพราะในบรรดาหมองูที่มีในโลก ไม่มีใครเก่งกล้ายิ่งไปกว่าตน พราหมณ์ได้ฟังก็โกรธด่าว่าดาบส แล้วดาบสและพราหมณ์ก็ท้าทายพนันกันว่า ระหว่างงูหงอนแดงกับลูกเขียดน้อยนั้น ใครจะมีพิษร้ายแรงยิ่งกว่ากัน ผู้แพ้จะต้องจ่ายทรัพย์ 1,000 กหาปณะให้ผู้ชนะ แล้วสุทัศนดาบสก็เข้าเฝ้าพระเจ้าสาครพรหมทัต พระเจ้ากรุงพาราณสี ผู้ทรงเป็นพระเจ้าลุง ขอให้ทรงเป็นนายประกันในทรัพย์ 1,000 กหาปณะนั้น สุทัศนดาบสเรียกลูกเขียดน้อยในชฎาออกมา ลูกเขียดน้อย อิจิมุชีผู้มีฤทธิ์ก็กระโดดลงมา นั่งที่ฝ่ามือดาบส คายพิษไว้3หยดแล้วจึงกลับเข้าไปในชฎาตามเดิม สุทัศนดาบสได้กราบทูลพระเจ้าสาครพรหมทัตให้ทรงทราบว่า พิษนี้ร้ายแรงยิ่งหากหยดลงบนแผ่นดิน ต้นไม้ใบหญ้าก็จะเหี่ยวแห้งตายจนหมดสิ้น หากซัดขว้างไปในอากาศ ฝนและน้ำค้างจะไม่ตกตลอด7 ปี และหากทิ้งลงในแม่น้ำ บรรดาสัตว์ในน้ำก็จะพึงตายหมดไม่มีเหลือ จึงให้คนขุดบ่อขึ้น3บ่อ บ่อที่1 ใส่ยาต่างๆจนเต็ม บ่อที่2 ใส่โคมัยหรือขี้วัวให้เต็ม บ่อที่3 ใส่ยาทิพย์จนเต็ม แล้วจึงหยดพิษลงในบ่อที่1 ขณะนั้นนั่นเองก็เกิดเปลวเพลิงลุกโพลงขึ้นในบ่อที่1นั้น แล้วลุกลามไหม้ไปบ่อที่สองและบ่อที่สามจนหมดเชื้อจึงดับ ไอควันพิษได้ฉาบผิวกายของพราหมณ์อาลัมพาย ผู้ยืนอยู่ใกล้จนไหม้เกรียมกระดำกระด่าง กลายเป็นโรคเรื้อน ด่างดำไปทั่วตัว พราหมณ์อาลัมพายนั้นร้องด้วยความตกใจกลัวว่า เรายอมปล่อยนาคราชแล้ว เรายอมแพ้ ภูริทัตนาคราชได้ฟัง จึงรีบออกมาจากกรง เนรมิตร่างเป็นมานพ เดินเข้าไปหาสุทัศนดาบส จากนั้นได้กราบทูลเรื่องราวให้พระเจ้าพาราณสีทรงทราบทุกเรื่อง พระราชาทรงโสมนัสยิ่ง ฝ่ายพราหมณ์ผู้เป็นพราน ซึ่งเป็นผู้ประพฤติเนรคุณ หาหมองูไปจับพระโพธิสัตว์นั้น ได้พบพราหมณ์อาลัมพายหมองู ผู้เป็นโรคเรื้อนทั้งตัว ได้คิดว่า ผู้นี้เบียดเบียนนาคภูริทัตแล้วจึงเป็นอย่างนี้ จึงไปยังแม่น้ำยมุนาเพื่อลอยบาป เมื่อไปถึงท่าปยาคะ ได้ทำพิธีสารภาพบาปต่อแม่น้ำ แล้วเดินลงไปในแม่น้ำ ถูกสุโภคนาคราช ผู้เป็นน้องของพระโพธิสัตว์จับตัว ทำทารุณกรรม แล้วนำไปยังหน้าพิภพเพื่อพิจารณาโทษ ที่เป็นต้นเหตุให้พระโพธิสัตว์ถูกจับไป อธิษฐนาคราช น้องคนสุดท้อง ซึ่งนั่งเฝ้าประตูห้องภูริทัตอยู่ เห็นสุโภคะทรมานพราหมณ์ จึงห้ามไว้ไม่ให้เบียดเบียนพราหมณ์ เพราะพวกพราหมณ์ชื่อว่าเป็นบุตรของพระพรหม หากพระพรหมทรงทราบจักพิโรธ และบุคคลผู้ทำสักการะนับถือ หรือบูชาพราหมณ์ผู้ทรงพระเวท และบูชาไฟแล้ว ย่อมไปสู่เทวโลกเป็นจำนวนมาก ผู้ใดเลี้ยงพราหมณ์ทั้งหลายมานาน ด้วยข้าวและน้ำตามกำลัง ผู้นั้นมีจิตเลื่อมใสอนุโมทนาอยู่ เมื่อสิ้นชีพแล้ว ได้ไปเกิดเป็นเทพเจ้าองค์หนึ่ง พระเจ้าภูริทัตโพธิสัตว์ได้ทราบว่า อธิษฐะผู้น้องมีความเห็นผิด และทำให้ผู้อื่นเชื่อตามผิดๆ เป็นมิจฉาทิฏฐิ คิดจะช่วยให้พ้นจากความเห็นผิด กลับเป็นสัมมาทิฏฐิ จึงสั่งให้พวกนาคประชุมกัน แสดงธรรมปารถอธิษฐะว่า ดูก่อนอธิษฐะ ความกาลี คือความปราชัยของนักปราชญ์ทั้งหลาย กลายเป็นความมีชัยของคนโง่เขลา ผู้ทรงพระเวท พระเวทเป็นเสมือนพยับแดด เพราะไม่เห็นเสมอไป เป็นเครื่องสำหรับหลอกลวงคนโง่เขลาเท่านั้น หลอกผู้มีปัญญาไม่ได้ พระเวทมิได้มีไว้เพื่อป้องกันผู้ประทุษร้ายมิตร และผู้ล้างผลาญความเจริญ ถ้าคนทั้งหลายจะเอาไม้ที่มีอยู่ในโลกทั้งหมด พร้อมทั้งทรัพย์สมบัติของตน คลุกกับหญ้าให้ไฟเผา ไฟเผาสิ่งเหล่านั้นทั้งหมดแล้วไม่พอไม่อิ่ม ถ้าบุคคลได้บุญเพียงเพราะเอาไม้และหญ้าให้ไฟกิน คนเผาถ่าน คนหุงเกลือ พ่อครัว และคนเผาศพ ก็จะพึงได้บุญมาก คนบางจำพวกนับถือไฟเป็นเทวดา พวกมิลักขะนับถือน้ำเป็นเทวดา คนเหล่านี้ทั้งหมดเข้าใจผิดไป ไฟและน้ำไม่ใช่เทพเจ้า บุคคลใดบำเรอไฟ ซึ่งไม่มีอินทรีย์ ไม่มีกายใจ จะรู้สึกได้เพียงส่องแสงสว่าง เพราะอาศัยเชื้อเท่านั้น เมื่อบุคคลนั้นยังทำบาปกรรมอยู่ จะพึงไปสุคติได้อย่างไร พวกพราหมณ์ผู้ต้องการปัจจัยในการเลี้ยงชีพกล่าวว่า พระพรหมเป็นผู้สร้างทุกสิ่ง พระพรหมบำเรอไฟ และพระพรหมมีอาณานุภาพกว่าทุกสิ่ง แต่พระพรหมกลับกราบไหว้บูชาไฟ เพราะเหตุไร คำของพวกพราหมณ์น่าหัวเราะไม่เป็นความจริง พวกพราหมณ์ในกาลก่อนกล่าวไว้ เพราะเหตุสักการะ เมื่อลาภสักการะเกิดขึ้น พวกพราหมณ์จึงร้อยกลองยันพิธีว่า เป็นธรรมสงบ ระงับโดยการฆ่าสัตว์บูชายัญ พวกพราหมณ์ถือการเรียนพระเวท พวกกษัตริย์ปกครองแผ่นดิน พวกแพทย์ยึดการไถนาค้าขาย และพวกศูทรยึดการบำเรอ วรรณะทั้งสี่มีหน้าที่การงานตามที่กล่าว เพราะพระเป็นเจ้า คือพระพรหม ทรงจัดสรรกำหนดไว้ ถ้าคำนี้เป็นจริง คนที่ไม่ใช่กษัตริย์ ก็ไม่พึงได้ราชสมบัติ ผู้ที่ไม่ใช่พราหมณ์ ก็ไม่พึงศึกษามนต์ คนนอกจากแพทย์ ก็ไม่ฟังทำการไถนาค้าขายเลย และพวกศูทร ก็ไม่พึงพ้นจากการรับใช้ผู้อื่น ถ้าหากพราหมณ์เป็นผู้สร้างโลก เป็นเจ้าชีวิต ไฉนจึงจัดโลกให้ยุ่งเหยิง มีความทุกข์ และอยุติธรรม ทำไมจึงไม่จัดโลกให้เรียบร้อย มีสุข และยุติธรรม เมื่อจัดโลกไม่เป็นธรรม พระพรหมนั้นจึงชื่อว่าเจ้าชีวิตอยุติธรรม คำกล่าวนี้ไม่ใช่ของพระอริยะ เป็นความเห็นผิดๆของพวกพราหมณ์ ถ้าหากว่าคนที่ฆ่าผู้อื่น กลายเป็นผู้บริสุทธิ์ และผู้ถูกฆ่าเข้าถึงแดนสวรรค์แล้วไซ พวกพราหมณ์ก็พึงฆ่าพราหมณ์ด้วยกัน หรือฆ่าผู้หลงเชื่อถ้อยคำของพราหมณ์ พวกเนื้อปศุสัตว์และโคตัวไหนๆ ก็ไม่เคยอ้อนวอนเพื่อให้ฆ่าตนเลย ล้วนแต่ดิ้นรนต้องการมีชีวิตอยู่ต่อไปทั้งนั้น พวกพราหมณ์ฆ่าสัตว์บูชายัญเพื่อต้องการทรัพย์ พอหลอกลวงคนได้ทรัพย์มา ก็ประชุมกินเลี้ยงกันเป็นอันมาก เหมือนฝูงกาตอมนกเขาฉะนั้น ดูก่อนอทิฏฐะ พราหมณ์เช่นนั้นเป็นเสมือนโจร ไม่ใช่สัตตบุรุษ เป็นผู้ควรถูกฆ่า แต่ไม่มีใครฆ่าในโลก พวกพราหมณ์กล่าวว่า ไม้ทองหลางเป็นแขนขาของพระอินทร์ จึงตัดเอาไม้ทองหลางมาใช้ในยันนี้ ถ้าคำนั้นจริง พระอินทร์ก็แขนขาด ทำไมยังเอาชนะพวกอสูรได้ คำนั้นจึงเป็นเท็จ พระอินทร์ยังมีแขนพร้อมเป็นเทพผู้ทรงฤทธิ์ ไม่มีใครฆ่าได้ กำจัดอสูรได้ มนต์ของพวกพราหมณ์เหลวเปล่า พวกพราหมณ์กล่าวว่า มหาสมุทรซัดท่วมพวกพราหมณ์ ขณะกำลังตระเตรียมน้ำอยู่ที่ริมฝั่ง เพราะเหตุนั้นน้ำในมหาสมุทรจึงเค็มดื่มไม่ได้ ก็แม่น้ำเคยพัดพาเอาพราหมณ์ผู้เรียนพระเวททรงมนต์ไปจมน้ำตายมากกว่านั้น เหตุไรน้ำในแม่น้ำจึงมีรสไม่เค็ม ไม่เสีย บ่อน้ำทั้งหลายในมนุษย์โลกที่เขาขุดไว้ กลายเป็นน้ำกร่อยเค็มไปก็มี แต่คงไม่ใช่เค็ม เพราะท่วมพราหมณ์ตาย น้ำในบ่อเหล่านั้นก็ดื่มไม่ได้ พระภูริทัตโพธิสัตว์ ครั้นแสดงธรรมให้พวกนาคเข้าใจ และชื่นชมยินดีแล้ว ได้สั่งให้นาคมานพนำพราหมณ์นั้นออกไปจากนาคบุรี โทษแม้นิดหนึ่งก็มิได้กระทำต่อพราหมณ์นั้นเลย พระโพธิสัตว์บำเพ็ญศีลบารมี บริสุทธิ์ บริบูรณ์ ด้วยประการฉะนี้ สุดท้ายนี้ ขอขอบพระคุณเนื้อหาที่มาข้อมูลที่ได้นำเรื่องราวดีๆมาเผยแผ่ เพื่อเป็นธรรมทานแก่ท่านผู้ฟัง ขออนุโมทนาบุญท่านผู้ฟัง กัลยาณมิตรทุกท่าน ที่มีส่วนร่วมในการรับฟัง ขออำนาจคุณพระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์ จงบันดาลให้บุญกุศลที่ท่านได้เคยทำมา บังเกิดส่งผล ประสบพบเจอแต่ความดี มีแต่ความสุข คุณพระรักษา เทวดาคุ้มครอง ขอให้มีความเจริญในธรรมทุกท่านด้วยเทอญ สาธุ